องค์การอนามัยโลกทำการทดสอบทางคลินิกยา 3 ชนิด เพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพว่าเพียงพอที่จะใช้รักษาอาการป่วยจากโควิด-19 ได้หรือไม่ มีรายงานข่าวจากเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ว่าองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เรื่องการทดสอบประสิทธิภาพทางคลินิกของยา 3 ชนิด ในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 โดยใช้ทั้ง 3 ขนาน ได้แก่อาร์ทิซูเนตซึ่งเป็นยาฉีดสำหรับโรคมาลาเรีย อิมาทินิบ ซึ่งเป็นยารักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังชนิดมาอีรอยด์และยาอินฟลิซิแมบซึ่งเป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันบางชนิดค่ะ ในปัจจุบันนี้มีโรงพยาบาล 600 แห่งใน 52 ประเทศ เข้าร่วมโครงการทดสอบยาทั้ง 3 ชนิด โดยไทยของเราเป็นประเทศที่แสดงความสนใจ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้น หลังการทดสอบทั่วโลกปรากฏว่ายาเรมเดซิเวีย ไฮดรอกซีคลอโรควิน โลพินาเวีย ลิโทนาเวีย และอินเตอร์เฟอรอนแทบไม่มีประสิทธิภาพ หรือมีประสิทธิภาพในระดับที่น้อยมากๆกับการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 จนถึงปัจจุบันนี้ WHO แนะนำเพียงการใช้ยาในกลุ่มของคอร์ติโคสเตียรอยด์ซึ่งถือเป็นยาลดการอักเสบในกลุ่มสเตียรอยด์ใช้ร่วมกันกับยากดภูมิคุ้มกันบางประเภท เพื่อลดความเสี่ยงการเสียชีวิตในผู้ป่วยอาการหนักจากโรคโควิด-19 ค่ะ ส่วนที่รัสเซียมีการยืนยันวัคซีนสปุตนิก V ว่ามีประสิทธิภาพสู้เชื้อเดลต้าได้เป็นอย่างดี มีการรายงานล่าสุดออกมาจากรัฐบาลรัสเซียที่บ่งชี้ว่าสปุตนิก V สามารถลดการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณ83%ค่ะ โดยนายมิคาอิล มูลาชโก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของรัสเซียให้ข้อมูลนะคะ ว่าผลการทดสอบประสิทธิภาพครั้งล่าสุดของสปุตนิก V ที่มีต่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์เดลต้าอยู่ที่ประมาณ83%และลดอัตราการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ประมาณ94%โดยยังไม่มีการให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม แต่ตัวเลขที่ว่านี้ลดลงเล็กน้อยจากการทดสอบเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งรายงานในตอนนั้นระบุไว้ที่ประมาณ90%ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ